สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเมย์จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการเป็นโรคภูมิแพ้ของตัวเองนะคะ ขั้นตอนการตรวจการรักษาแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการรักษานะคะ คือเมย์เนี่ยมีอาการแพ้มาหลายปีแล้วนะคะ ตั้งแต่อยู่ที่ไทย อาการก็จะเป็นแพ้สิ่งต่างๆที่อยู่ตามอากาศ เช่นไรฝุ่นขนหมาขนแมวอะไรแบบนี้นะคะ แล้วตัวเองตัวเมย์เองก็เลี้ยงหมาด้วยก็เลยทำให้มีอาการแพ้ทุกวันเลยนะคะ ทีนี้อาการที่จะเป็นก็เหมือนคนทั่วไปนะคะ ก็คือจะจามมีน้ำมูกปกติ แต่ว่าเราจะมีอาการที่เซนซิทีฟกับคนอื่น คือเจอฝุ่นอะไรนิดเดียวก็คือจะจามไม่หยุดแล้วนะคะ น้ำมูกก็จะมาไหลอยู่ตลอดเวลา ถ้าใครได้เคยดูการ์ตูนเรื่องชินจังนะคะ ชินจังจะมีเพื่อนอยู่คนนึงที่ชื่อโบจังใช่ไหมคะ ทุกคนคงเคยทุกคนคงเคยเห็นคือนางจะมีน้ำมูกไหลออกมาจากจมูกตลอดเวลา อันนั้นคือเมย์เลยนะคะ ซึ่งตอนที่อยู่ไทยนะคะ เมย์ก็ไม่ได้แพ้ไม่ได้แพ้มากเท่าไหร่ แต่พอย้ายมาอยู่อเมริกาได้สักสองปี มันก็เริ่มมีอาการแพ้หนักขึ้น คือที่อเมริกาเนี่ยมันจะมีช่วง Allergy season ใช่ไหมคะ คือเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิ ใบไม้ใบไม้เนี่ยก็พวกใบไม้ดอกไม้เนี่ยมันก็จะผลิออกดอกผลิออกดอกผลิดอกออกใบ โอ๊ยเอาใหม่ ต้นไม้ใบไม้เนี่ยมันก็จะผลิดอกออกใบใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้มีละอองเกสร ซึ่งละอองเกสรตัวนี้เนี่ยแหละค่ะทำให้เมย์เนี่ยแพ้มีอาการแพ้หนักมากเลยนะคะ ตอนที่เมย์มาอยู่เนี่ยแรกๆใช่ไหมคะ เมย์อยู่ที่นิวยอร์กมันก็จะไม่ได้มีต้นไม้ใบไม้เยอะอะไรขนาดนั้น คือส่วนใหญ่มันจะเป็นตึกราบ้านช่องใช่ไหมคะ มันก็เลยไม่ได้ทำให้เราเจอละอองเกสรอันนั้นเยอะมาก แต่ว่าเพื่อนเพื่อนเมย์ที่อยู่มาก่อนค่ะเขาบอกว่าในช่วงปีสองปีแรกเนี่ยเราจะยังไม่แพ้เกสรดอกไม้ แต่ว่าพอเข้าปีที่สามปีที่สี่เนี่ยเราจะเริ่มแพ้ ซึ่งเมย์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุผลจริงๆแล้วมันคืออะไร แต่ว่าเมย์คิดว่าร่างกายเราเนี่ยมันน่าจะเริ่มปรับตัวกับสภาพอากาศที่นี่แล้ว แล้วก็ด้วยเหตุที่ว่าเมย์ย้ายมาอยู่ที่หลังจากสองปีที่เมย์อยู่นิวยอร์ก เมย์ย้ายมาอยู่ที่คอนเนคติคัตทั้งเมืองเนี่ยมันก็จะเป็นพวกภูเขาป่าไม้ต้นไม้อะไรแบบนี้เยอะ ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่เมย์เริ่มแพ้เกสรดอกไม้นะคะ แต่ช่วงตอนที่อยู่นิวยอร์กสองปีแรกก็แพ้ก็มีอาการแพ้อยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่จะเป็นแพ้ฝุ่นแล้วก็พอช่วงเข้าฤดูหนาว เมย์ก็จะมีอาการแพ้อากาศที่เย็นๆนะคะ คือจะมีน้ำมูกอยู่ตลอด คือจะมีน้ำมูกอยู่ตลอดเวลา แล้วก็จามเป็นบางครั้งนะคะ คือคนอื่นเนี่ยเขาจะแพ้แค่ช่วง ฤดูใบไม้ผลินะคะ แต่ว่าเมย์เนี่ยจะแพ้แทบจะทุกฤดูเลย คือเมย์เนี่ยจะใช้จมูกหายใจได้ปกติ คือช่วงแค่ฤดูร้อนเท่านั้นนะคะ คือเป็นอะไรที่ทรมานมาก อีกอย่างนะคะ ผิวหนังเมย์เนี่ยมีอาการไวต่อพวกสิ่งแปลกปลอมแล้วก็สารเคมีมากเลยนะคะ คือมีวันหนึ่งเมย์ เหมือนว่าทำความสะอาดบ้านใช่ไหมคะ แล้วใช้ น้ำยาถูพื้นอันใหม่หรืออะไรเนี่ยแหละค่ะ แล้วเหมือนมันเลอะมือแล้วเมย์ล้างมือไม่สะอาด แล้วก็เผลอไปจับหน้าใช่ไหมคะ สักพักหนึ่งคือผื่นขึ้นเต็มหน้าแบบเยอะมากเลยนะคะจนไปหาหมอใช่ไหมคะ หมอก็สันนิษฐานว่าเออเราคงแพ้สารเคมีตัวนี้แหละ แล้วก็หมอก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าสักพักหนึ่ง เอ่อสักพักหนึ่งผื่นมันก็หายไปเองนะคะ กลับมาช่วงที่ปีที่สามนะคะ ที่เมย์ย้ายมาอยู่ที่คอนเนตทิคัตนะคะ คืออาการแพ้มันเริ่มหนักขึ้น เพราะว่าเราอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติพวกป่าเขาต้นไม้อะไรแบบนี้มันเยอะมาก มันก็เลยทำให้เราได้รับละอองเกสรเต็มๆเลยนะคะ อาการแพ้มันก็จะเป็นคันหู คันจมูก คันเข้า คันเข้าไปข้างในคอ แล้วก็คันเข้าไปในหู คือมันเป็นอะไรที่ทรมานมาก แล้วเราก็จะคันตาด้วย จมูกเมย์เนี่ยคือหายใจไม่ได้เลยนะคะ ตอนก่อน ตอนก่อนนอน ตอนตื่นนอน คือจมูกมันแบบตันเลยอะค่ะ คือ จมูกเมย์เนี่ยใช้การไม่ได้เลยนะคะ พอจะนอนเนี่ยเราต้องหายใจทางปากแทน คือตื่นมาแบบ คอก็คือจะแห้งมาก แล้วเราก็จะเจ็บคอมาก เพราะว่าเราใช้ปากหายใจทั้งคืน แล้วตื่นเช้ามาก็จมูกก็ ตันอีกเหมือนกัน คือบางทีคือมันก็ตันข้างนึง เราก็สามารถใช้ จมูกหายใจได้แค่ข้างเดียว คือมันเป็นอะไรที่แบบว่า ทรมานจนทนไม่ไหว เมย์ก็ช่วงช่วงหนึ่งช่วงปีที่แล้วนะคะ เมย์ก็จะมีอุปกรณ์การช่วยบรรเทาอาการพวกนี้ เยอะมาก เดี๋ยวเมย์จะโชว์ให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง คือ อย่างแรกนะคะก็คือน้ำยาที่ล้างจมูกนะคะ อันนี้ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง ส่วนอันที่สองก็คือเป็นยาฉีดนะคะ ไว้พ่นจมูกเวลาที่ก่อนนอนแล้วเราหายใจไม่ออก แต่ว่าถ้ามันเป็นหนักมากๆไอ้ตัวเนี้ย มันก็จะเป็นตัวที่เบาหน่อย แต่ว่ามันมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้จะแรงมาก คือฉีดไปจมูกก็คือสักพักนึงจมูกก็จะโล่งแล้วก็หายใจได้นะคะ ส่วนอันต่อไปก็คือยาหยอดตาค่ะ คือเวลาคันตามากๆก็ต้องใช้ยาหยอดตา เพราะว่ายิ่งเกาตา เวลายิ่งเกามันก็จะยิ่งคันใช่ไหมคะ สุดท้ายนะคะก็คือยาแก้แพ้ที่เมย์จะต้องกินทุกเช้าเพื่อบรรเทาอาการนะคะ ถ้าไม่กินก็คือใช้ชีวิตลำบากมากค่ะ ก็เลยทีนี้แฟนแฟนเมย์เห็นสภาพของเมย์ในช่วง ที่ผ่าปีที่ผ่านมาเขาก็โอเคสงสารเขาก็เลยพาเมย์ไปตรวจนะ คือที่เมย์ตรวจเนี่ยจะเป็นตรวจแบบ skin test นะคะ
Skin Test ก็คือการตรวจแบบนำน้ำยาสกัดจากสารภูมิแพ้ต่างๆนะคะ มาตรวจที่ผิวหนังของเรา ถาดแรกนี้นะคะก็จะเป็นสารสกัดจากพวกสัตว์แล้วก็เชื้อราต่างๆนะคะ พยาบาลเขาก็เริ่มมาร์กจุดนะคะ เพื่อที่จะนำเข็มในถาดเมื่อกี้นะคะ มาทดสอบที่บนผิวหนังของเรา ระหว่างนี้นะคะเราก็นั่งรอประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อที่จะดูว่าเราเนี่ยแพ้อะไรบ้างนะคะ ระหว่างที่นั่งรอนะคะ ก็จะมีอาการคันยุบยิบที่หลัง แต่ว่าเราห้ามเกาเด็ดขาดนะคะ แล้วก็จะมีผื่นขึ้นแบบนี้ค่ะ ต่อที่ถาดที่สองนะคะ ถาดนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกต้นไม้ ใบไม้ หญ้า หรือว่าพวกเกสรต่างๆ จากดอกไม้ต้นไม้นะคะ
All right, you ready?
หลังจากผ่านไป ยี่สิบ นาทีนะคะ พยาบาลเขาก็จะเอาไม้บรรทัดนะคะ มาวัดที่ตุ่มผื่นของเรานะคะ ว่ามันมีใหญ่แค่ไหน หลังจากตรวจวันนี้เสร็จนะคะ อีกสองวันเราจะต้องมาตรวจซ้ำแบบเดิม โดยใช้สารตัวเดิมที่ขึ้นผื่นเล็กๆนะคะ แต่เราจะใช้ปริมาณน้ำยาที่มากขึ้นเพื่อให้แน่ใจว่าเราแพ้สารตัวนั้นจริงๆค่ะ มาต่อกันที่การทดสอบรอบที่สองนะคะ พยาบาลเขาก็จะมาร์กจุดเหมือนเดิม แต่จะมาเปลี่ยนเป็นที่แขนของเราแทน เพื่อนๆสังเกตที่เข็มนะคะ คือเขาจะเปลี่ยนเป็นเข็มที่ใหญ่ขึ้น เพราะว่าปริมาณน้ำยามันเพิ่มมากขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็รอ ยี่สิบ นาทีเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันค่ะว่าเมย์แพ้อะไรบ้าง ผลสรุปก็ออกมาแล้วนะคะ เมย์แพ้เกสรทุกอย่างเลยนะคะ ยกเว้นเชื้อรา ส่วนพวกสัตว์นะคะ เมย์ก็แพ้แมวหมา แล้วก็ไรฝุ่นค่ะ ส่วน ขั้นตอนการ
Okay, yeah, yeah, just a minute.
รักษานะคะ พยาบาลเขาก็จะมียามาให้เราสี่ขวดนะคะ
Yeah.
เขาก็จะ ให้เราเช็คทุกครั้งก่อนที่เราจะฉีดค่ะ
Okay, two more. Pollen A, yes. And my cat, dog. Yes.
เมย์ต้องฉีดยาทั้งหมดให้ครบ เจ็ด โดสค่ะ ภายในหนึ่งอาทิตย์เมย์ต้องฉีดอย่างน้อยหนึ่งครั้ง เขาจะเพิ่มปริมาณยาในทุกๆครั้งที่เราฉีด ยาก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ต้องเป็นวันเว้นวันเพื่อให้ร่างกายได้พักค่ะ เมย์เลือกที่จะฉีดอาทิตย์ละครั้ง ประมาณ แปด เดือนก็จะครบทั้งหมด เจ็ด โดส หลังจากนั้นก็เหลือฉีดแค่เดือนละครั้งค่ะ เราจะฉีดไปจนครบ ห้า ปี หลังจากฉีดเสร็จนะคะ เราก็ต้องนั่งรออยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ เพื่อรอดูว่าเรามีอาการแพ้หรือเปล่า ช่วงหลังๆที่เพิ่มโดสที่มากขึ้นนะคะ เมย์ก็มีอาการแพ้เล็กน้อยนะคะ ก็คือมีผื่นขึ้นแขนบวมแบบนี้ค่ะ
มาถึงที่ค่าใช้จ่ายนะคะ เมย์ต้องบอกก่อนนะคะว่าค่ารักษาต่างๆของที่อเมริกาเนี่ยมันจะค่อนข้างราคาสูงมากไม่ว่าเราจะรักษาอะไรก็ตามนะคะ คือเอ่อค่ารักษาของเมย์นะคะ จนถึงตอนนี้ที่เมย์ฉีดมาได้ แปด เดือนแล้วนะคะ ราคาของค่าใช้จ่ายล่าสุดก็คือ ห้าพัน เหรียญนะคะ หรือว่าราคาประมาณแสนกว่าบาทเลยนะคะ อันนี้ยังยังไม่ครบ ยังไม่ครบกระบวนการที่จะต้องฉีดไปถึง ห้า ปีใช่ไหมคะ ซึ่งเมย์ก็ไม่รู้ว่าถ้าถึง ห้า ปีเนี่ยมันจะราคาเท่าไหร่ เมย์คิดว่ามันน่าจะการรักษาครั้งนี้มันน่าจะประมาณ สองแสน กว่าเลยนะคะ แต่ว่าเมย์โชคดีอย่างหนึ่งที่ว่าเมย์มีประกันสุขภาพใช่ไหมคะ คือเขาครอบคลุมให้เกือบทั้งหมดเลยนะคะ เมย์จ่ายแค่ประมาณ หกพัน บาทหรือประมาณ สองร้อย เหรียญเท่านั้นนะคะ คือโชคดีตรงนี้แหละค่ะ ถ้าถ้าไม่มีประกันเมย์ก็คงจะไม่รักษา ถ้าถ้าไม่มีประกันเมย์ก็คงจะปล่อยให้ตัวเองทรมานต่อไปนะคะ เพราะว่าคงจ่ายค่ารักษาไม่ไหวจริงๆ สำหรับคนที่ดูอยู่แล้วมีอาการภูมิแพ้แบบเมย์ก็ขอให้ทุกคนหายไวๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปจนจบ บ๊ายบาย